แต่ว่ากับพี่ดีทุกตัวนะ งัวอยู่ในค่ายผู้ใดเลี้ยงขี้ร้าย คือว่าผู้เลี้ยงเลี้ยงงัวบ่เป็น
เพิ่นเช้าเอาไปปล่อย แลงก็เอาเข้าคอก มีผมในมันเกี่ยวหญ้าให้เพิ่มนี่ มันก็อ้วน ถือว่าอ้วนอยู่นะครับเนาะ
แม่นครับ ยามหมู่ทหารเกณฑ์เด้ เขาตัดหญ้า
แม่นครับ มันก็ไปเก็บนั่นแหละ แต่มันตัดหญ้ากับหญ้ามันก็มุ่นนะ
แม่น
มันก็บ่ค่อยกินดอกบางเทื่อ เอาไม้อีกบ่ ไม้ข้างหลังคัดได้
คุณคิดว่าคุณมัดขนาวคัก ฮ้อนก็ฮ้อนคัก
วันนี้จัดแดงไบเล่ครับ
แดงไบเล่
เอาอันนั้น
แม่สาวครับ อันนี้เป็นสัตว์ครั้งที่ 4 แล้วนะครับ
บ่ฮู้นำเจ้าแล้ว
บอกน้องมันเอาขึ้นให้ดิ บัว
อันนี้ลูกท้องแรกนะครับ ถ้าผสมติด แดงไบเล่ของฟาร์มหยังน้อง มื้อคืนผมอ่านอยู่จำบ่ได้
อยู่ไหนบ่ บ่แม่น บ่แม่น บ่ได้เอามา
คุณละ งัวของเพิ่นขึ้นยามใดคุณละ
บ่เห็น พากันเอาลง เอาลงถ่ายรูปให้ว่ามื้อคืน
เอาลงถ่ายรูป
ครับ
ธรรมดามันสิอยู่รถตลอด
ถ่ายรูปส่งให้มื้อคืน
เพราะว่าบ่ได้เอาออกไปไส
นี่ค่ะ อีนี่ใส่อันหูยาวๆ นี่มันบ่คะนี่
แม่นครับ อันนั้นไอ้ฮินดู นี่แหละ ที่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไอ้ CY นั่นล่ะ
CY ใส่
แม่น
เดี๋ยวพ่อ
เอา CY บอกแล้วเนี่ย ซุปเปอร์เอ็กซ์ดีกว่ามั้ง
ซุปเปอร์เอ็กซ์ก็ให้ลูกงามได้เหรอ
ให้ลูกงามอยู่ แต่ว่าซุปเปอร์เอ็กซ์ดีกว่า
ถ้าสิเอา CY เอาซุปเปอร์เอ็กซ์สิบ่ดีกว่าติ 4,000 ซ้ำกันเนาะ เพื่อสิฮอดผู้น้ำเทื่อกัน ราคาซ้ำกัน
แม่นครับ 95 ตัวนี้
ใส่ลูกมัน
ลูก
ลูกมันบ่คะ
มีแล้วครับ มีแล้ว
ไอ้ลูกมัน
เพิ่นซื้อมาได้ 2 อาทิตย์คลอดลูกแล้ว
ขายลูกมันล่ะ
แม่น บ่ได้ขายดอก
เอ้า ลูกเนี่ย
ฮินดูบราซิลกำลังจูงมาครับ เพิ่นว่าสิเอา CY CY ก็ได้ ซุปเปอร์เอ็กซ์ก็ได้ แม่นบ่
มันขึ้นไปค่ะ
บ่ลูกหัวโต
มัน รอบมัน รอบบางหันมันอันนั้นเด้ มันก็มีน้ำเมือกแล้วเด้ แต่ทีวีแล้วเพิ่นได้ผสม นี่แหละ อีกบ่กี่มื้อนี่แหละผมว่า
รอบรุ่นนี่แหละค่ะ
อีกบ่กี่มื้อนี่แหละ อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่แหละผมว่า ครบ 20
ถ้าเล่นซุปเปอร์เอ็กซ์โค้งมันสูงๆ
โค้งมันใหญ่อันบ่สูง
แม่น
ตะกี้ตัวนี้บอกที่เขาเรียกไอ้บอยอุบลตัวนี้ พวกหูตกๆ ยาวๆ ตะกี้ก็เห็น มาเบิ่งหมู่อีดำใกล้แล้วบ่อีดำนี่หรือว่าติดแล้วก็บ่รู้ <laughs> มันเคยหลุด
คือว่าถือมานำ
อันนี้เปิดบริสุทธิ์ครั้งแรก เม็ดแดงเฮาของผมนี่ CY Super X ก็ได้บ่ครับแนวนี้หรือว่าโค้งมันน้อย
นี่แม่จังสิใส่ได้ครับ
ใส่ได้เบิดบ่
ได้ได้
อ้วนใส่เอาใบมันมาในโทรศัพท์มาเบิ่งกัน เป็นหลอดที่ได้หา0หาวะ
แดงไบเล่
0หา0 วะโอเค
050
นิ่งแล้วเพิ่นนิ่งแล้วถือว่านิ่งแล้วแม่นบ่ครับเพิ่นขึ้นอันนี้
แม่น
มีรหัสบอกนำแม่นบ่
แม่นค่ะมันมีรหัสบอก
รหัสบอกสายพันธุ์เนาะ เดินสายมาหลายหม้องแล้วครับมื้อนี้
บัวหัวจะออกมานี่
บ่พักผ่อนแหน่วันเสาร์อาทิตย์
กะมีเขาเจ้ากับบัวกะไป
แลงๆมาก็มารับเงิน
บ่แม่นครับมีกะไป
มีก็ไปไหมคะ
ครับ
บ่มีก็ยื้อซื้อเฮ็ดคอกงัวคอก
บ่ได้กลับศรีเกษเนาะ
บ่ค่ะยายนี่บ่ได้กลับตั้งแต่พ่อปู่เสียบ่มีคนอยู่
กลับ ไปกลับ
โควิดก็หลายอยู่บ้านก็หลายโอ้
ไป
โอ้ยไปไสบ่ได้ย้านแล้วครับทุกมื้อนี้
กลับ ถ้ากลับนี่ก็ต้องไปกลับเด้อค่ะ ไปนอนคืนบ่ได้
ส่ำไข้หวัดเนาะเดี๋ยวค่าลูกค้าเอิ้นบ่ทันบ่
บ่มีคนเบิ่งงัว งัวมันหลาย
อ๋อครับ โอ้เป็นเฒ่าแก่ใหญ่แล้วเด้อบัดนี้
โอ้ย 21
งัวมัน20กว่าตัวเนาะ
21แล้ว
แม่นค่ะ
ป๊าดอันนี้ก็สิซื้อมาไปตุนอีกว่ะ <laughs> ผู้ใหญ่บัตรนี่แบบว่าเราบางทีเราก็ขุนขายบ่เอาไปเลี้ยงขายแม่นบ่
แม่นค่ะคุณขาย
ขุนขาย เป็นงัวขุนครับว่างั้นว่าสิมาเอาของเราน่ะเดี๋ยวไป
งัวมันหลาย
เป็นนายฮ้อยพร้อม
ขุน
เดี๋ยวไปขุนไปนำ
คือมัน อยู่นี่เลาก็บ่ได้กินหยังเลาไปล่ามเช้าแล้วก็แลงแล้วก็เสริมแต่ผักผลไม้อยู่ตลาดพลวีซื่อ
แต่ว่า มันราคามัน
เฟืองเลาก็บ่ได้ให้เดะ
สูงโพดเฮาไปบ่
ราคามันสูงไหมคะมันสู้บ่ไหว
เฮาไปเลี้ยงขุนมันบ่ได้
ครับ
ถ้าเราบ่เข้าใจดอกเรารู้จักอยู่
คือลูกชายกับลูกเขยเลา
แต่ผู้เฒ่าเลาบ่เข้าใจ
ลูกเคย พ่อเฒ่านั่นล่ะ
ลูกเขยเลานั่น
พ่อเฒ่า
เออพ่อเฒ่า
เข้าใจอยู่ว่า
บ่เข้าใจ
พ่อเฒ่าผู้เฒ่าๆนั่นบ่
แต่ แม่นค่ะ
เออ
อ๋อ
ว่า
พ่อเฒ่านั่นคือร้องราคาสูง
เกิน
อืมเลารู้ราคางัวบ่ล่ะ <laughs>
งัวตัวละ บ่แล้วเลาว่าขายชิ้นได้หลายกว่านั้นนะ
อืม
เราสิใส่ชิ้นอยู่
เลาคิดว่าแต่เราเอาไปอันนั้นขายชิ้นจั่งซี้แหมค่ะ
ลองให้เลาไปขายเบิ่งมันสิได้ <laughs> นั่นแหล้ว
บ่ได้แล้ว เลยบ่ปากผู้ลูกเขยก็บ่ปากดอกรู้จักแม่นเราก็บ่ขายแล้วเราก็บ่ซื้อดอกเหมือนกันเนาะมันก็รู้จักอยู่ว่างัวมันไปได้บ่ได้คนเขาสิซื้อ
คือช่วงนี้งัวมันสิเริ่มถูกแล้ว
อืมแต่ตราบใดที่คนยังกินเนื้องัวอยู่มันก็ยังอันนั้นเนาะ
ค่ะ
บัดเนื้อหมูก็ยังแพงบัดนี้
บัดทีนี้หน้าลงนาแฮ่งงัวแฮ่งถูกเดะค่ะนี่
หมู 200 ส่ำเนื้องัว
สมบูรณ์บ่ครับมดลูก ครั้งแรกเลยนี่ ถือว่าเปิดซิงแล้วเนาะ
ว่าแม่นี่บ่แม่นได้ 3-4 เดือนแล้ว
โอ้ แต่ท่านได้เกี่ยวข้าว ใบบ่ได้เอามา เอาตลอดไม่เท่าไหร่ เฮ้ย เกิม
เอามาหาอีดำขึ้นมา มาให้เราอีกก็ได้
แม่น เร็วๆ นี่แหละ อีดำใกล้ไป สิไปไล่ต่อไปแล้ว
เปิดจับทางออกเนาะ
เรียบร้อยครับ แดงไบเล่ เจ้าของเขาเป็นคนตั้งบ่ครับ
แม่นๆ แม่น เขาเจ้าเป็นคนตั้งเอง
เจ้าของฟาร์มเขาจะเป็นคนตั้งชื่องัว
เขาสิตั้งตามลักษณะงัวเนาะ
แม่น
มุดตันอีหยังจังซั่นอีหยัง
เขาเจ้าก็ตั้งชื่อ มุดตันเก่าๆ มันมาอีหยัง บ่ฮู้นำเขาเจ้า
ที่ว่าแดงไบเล่นี่ก็คือทั่วประเทศแม่นบ่น้ำเชื้อนะ
แม่นครับ แม่นก็มี
พ่อพันธุ์ตัวเดียวนี่ไปทั่วเลย มันได้หลายแม่นบ่
เขารีดน้ำเชื้อได้เพียง 2-3 พัน
เขาพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเขารีดน้ำเชื้อได้หลาย
คันว่า
เขาซื้อกล้วย เขาวิไลฟาร์ม วิไลฟาร์มสิไปรีดเอาจักเทื่อ เขาซื้อกล้วย 6 ล้าน 6 ล้าน 5
ตัวผู้
วิไลฟาร์มสิไปเอา สิไปรีดเอาจักเทื่อ เขาเจ้าได้
แต่ 6 ล้านนี่เขาซื้อไป เขาขายตลอด เขาก็คุ้มแล้วไหมคะ
แม่น
เขารีดน้ำเชื้อนี่เขารีดได้หลายเทื่อ
พันหลอด พันหลอด หลอดละพันก็ได้ ข้าวเดียว 3 เดือนได้ทุน
รีดออกมาเทื่อหนึ่งมันได้ประมาณจักหลอด
ได้เป็นพันก็มี
บ่ โอ้
แต่ความสมบูรณ์ของ
ของงัว
ของน้ำเชื้อเขามันแข็งแรงบ่ เขาไปใส่น้ำยามันโตแล่นหลายบ่
แล้วตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ
ตัวหนึ่งมัน
น้ำเชื้อแล่นหลาย
มันรีดได้หลายปีบ่ ตัวหนึ่ง พ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
ได้หลายเด้ครับ
ก็เหมือน CY
จนมันตายพุ่นล่ะ
บ่ โอ้ ก็คุ้ม ก็คุ้มแล้วเนาะซั่นเนาะ
คุ้มแล้ว
ก็ได้พ่อพันธุ์ดีๆ จักโต
CY ตอนนี้น่ะคือเขารีด
ก็เรียบร้อยครับ หมอเพิ่นมาฉีดนะครับ แดงไบเล่ให้ครับ รอชมผลงานครับพี่น้อง